มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมมือนี้เบิ่งกันสดๆ
ค่ะ
ในวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์นะหมอแพทย์
ค่ะ
ครับ
มาประจำการตุ้มโฮมนะพี่น้องหาโมงเครื่องหอด6 โมงแรกอย่าลืมนะคะ แต่มือนี่มือสำคัญนะคะ หมอแพทย์ไปเดินร้านทุกอย่าง 20 เพื่อมามอบความรักให้แก่อายในวันวาเลนไทน์ค่ะ
ครับ
1 2 2 2 2 2 อันค่ะ
ไอชุดนี่ก็ ต้องขอบคุณแฟนๆรายการตุ้มโฮม
ค่ะ
ส่งมาให้เฮาสองคนใส่เป็นสีชมพูเข้ากับวาเลนไทน์พอดีขอบคุณนะครับ
ใส่สุดครู เห็นบ่เนี่ย ขอบคุณค่ะนะเขาได้ใส่สุดครูพร้อมได้นี่เขาก็ความเทศกาลแห่งความรักเนาะ
ขอบคุณ ครับ ครับมื้อนี้เพื่อนั้นเป็นวันแห่งความรักเข้ากับมีเรื่องเล่าของความรักนะครับเป็นคุณหมอคนหนึ่งยโสธร
ค่ะ
ใส่เวลาว่างมอบความรักให้กับเด็กน้อยนะครับในรูปแบบที่บ่เกี่ยวกับอาชีพหมอเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวมาติดตามครับ
ค่ะ แล้วก็ หมอแพทย์เนี่ยก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ
ครับ
พาไปเบิงอันนี้พี่กิติ
ครับ
ตุ้ยตุ่มโฮมสิพาไปเบิงวิธีการมอบเอาอีกอันนึงค่ะอบอวลไปด้วยกลิ่นแห่งความรักคือกันก็คือ
ครับ
เทศกาลโคมไฟ ม่วนเสี่ยวอ้าย
ครับนอกจากนี้อยู่ บรรยากาศ
ค่ะ
เกี่ยวกับดอกไม้มันได้เกี่ยวกับ ความรักสิ
มันกับความรัก
มันก็มีดอกคอสมอส
คอสมอส
พูดถึงว่าดอกไม้ในเกี่ยวกับความรักมันมีอยู่บกี่อย่างดอกหมอแพทย์เช่นกุหลาบหรือยังสิเนาะแต่ว่าพูดถึงว่าดอกไม้ทั่วไปมันก็เข้ากับบรรยากาศในเมื่อนั่นแหละพูดถึงว่าดอกคอสมอสเวลาปลูกเป็นธงใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ แมนค่ะ โอ้เป็นตางามเนาะ
มันที่งามเบิ่งสุดลูกหูลูกตา
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งกัน
เอาเบิ่งกันนะครับ
สุดท้ายแล้วมันก็ว่ามันจบบ่ได้เรื่องสุขภาพหมอแพทย์เด้
ครับ ครับ
มือนี่มันก็ต้องเป็นมือ14เนาะ
ครับ
อาจจะมีคู่รักบางคู่บ่อยากตั้งท้องตั้งครรภ์หมอแพทย์สิมาบอกเลยว่า
ครับ ครับ
ไอ้สูตรกันท้องที่แชร์กันในโซเชียลมันกินได้มันสิเต้าตั้งท้องอีหลีบอแล้วก็วิธีการใส่ถุงยางอนามัย
ครับมื้อนี้เรื่องสุขภาพพี่น้องบ่ควรพลาดเรื่องหนึ่งนอกจากเรื่องที่หมอแพทย์เนี่ยผมมีเรื่องมาเติมเพราะว่า
แม่นค่ะ ค่ะ
มีหนังสือออนไลน์ออกมาอ้ายเพิ่งไปเห็นของกรมอนามัยกับทางกระทรวงเพิ่น
ค่ะ
เฮ็ดหนังสือออนไลน์บอกว่ากินเป็นไม่ป่วย
กินเป็นไม่ป่วย
ดีครับพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งได้ว่าหนังสือออนไลน์อันนี้มัน
ค่ะ มันสิดีปันใด
คือมันเป็นแนะนำอาหารที่มีประโยชน์ทางโภชนาการ
ค่ะ
ครับ
เอาละ
มาเบิ่งไปเข้าแรกเลย
โอ้มีแต่เรื่องดีๆเนาะไอ้เนาะมือนี่
ไปเบิ่งแรกครับ
ค่ะ
ไปเบิ่งความงามของธงดอกไม้นะครับดอกคอสมอส
ค่ะ
อยู่วัด หนองค้อพรหมนิมิตรครับ
ค่ะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวไปเบิ่งบ่ขาดสายกันเลยครับ
โอ้
งามบ่ครับนี่อยู่บริเวณกลางวัด
งามงามงาม
หนองโคพรหมนิมิตรอยู่ตำบลตะแบกบานโอ้ตำบลเพิ่นก็เป็นตะงามเนาะตะแบกบานอำเภอคอนบุรีอยู่โคราช
ค่ะ เนาะ ค่ะ เออ
ตอนนี้มีคอสมอส ออกดอกบานสะพรั่งสีสันสดใสครับ
ค่ะ
เป็นธงสีชมพู นะครับเรียกว่าต้อนรับบรรดานักท่องเที่ยวไทยบ้านหรือคนผ่านไปผ่านมานะครับไปเฮ็ดบุญอยู่วัด
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เบิ่งความงามเป็นการเบิกบานใจน้ำนะครับ
อา
แล้วก็ถือว่าเป็นการต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์นะหมอแพทย์
โอ้เข้ากับสีสูทเราเลยอ้าย
นะครับ นะ พระธีระธัมโมนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสของวัดเพิ่นบอกว่าเจ้าอาวาสเป็นผู้ให้ชาวบ้านมาปลูกไว้นะครับถวายเป็นพุทธบูชา
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นการสร้างความเบิกบานใจให้กับผู้ที่เขาวัดมาทำบุญนะครับเห็นสีสันสดใสสวยงามแบบนี้แล้วจิตใจก็ที่มีความสุขนำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดแถวนั้นนะครับกำลังหาสถานที่สวยงาม พาคนรักไปเที่ยวก็เข้าไปเบิ้งได้ครับนะวัดเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งนะครับหมายความว่า
ชมดอกไม้เนาะ ค่ะ ค่ะ
ลักษณะแบบนี้นี่ ถ้าไปปล่อยเป็นที่โล่งๆไว้มันก็ไม่มีอย่างเกิดขึ้น
แม่นค่ะ
แทนที่จะปล่อยโล่งก็เอาดอกคอสมอสนี่แหละซื้อมาไปว่านไว้
เกิดง่ายเลยแม่นบ่ค่ะ
เพราะมันเกิดขึ้นมาแบบนี้มันก็ภาพคนละแบบเลย
แม่น
นะครับพี่น้องเบิ้งเป็นตัวอย่างนะครับ โรงเรียนก็ดีวัดก็ดีหรือมองใดที่มีทีแบบนี้เนี่ย
เนาะ เนาะมันก็ดีกว่าปล่อยหญ้ารกๆเนาะ
ปลูกดอกไม้ ปลูกดอกไม้ครับ
ดีมากเลยค่ะเอาละหลังจากเป็นความรักดอกไม้หมอแพทย์จะเป็นความรักของคุณหมอ
นะครับ ครับ ครับ
อ้ายหมอแพทย์สิบอกให้ฟังก่อนเด้อว่าคุณหมอคนนี้นี่เป็นหมู่หมอแพทย์เอง
<coughs> เอา
อยู่ยโสนี่เอา
โอ้
เนี่ยตุ้ยตุ้มโฮมไปเบิงหมอยีนหมอมูหมอแพทย์เนี่ย
ครับ ครับ
มอบความรักให้เด็กน้อยเมื่อนี่บ่เป็นโหมดหมอนะเป็นโหมดคุณครูสอนพิณให้เด็กน้อยได้ฝึกทักษะมี
ครับ
เขาเรียกว่ามีสมาธิไปเบิ่งความน่ารักเนี่ยไปเบิ่งความน่ารักเลยค่ะ
ครับครับสารพินครับ
ที่เห็นเล่นพิณอยู่นี่บ่แม่นนักดนตรีไปหาร้อยเอาชุดหมอมาสวมใส่เล่นดนตรีได้ครับเด้อแต่ว่าเป็นคุณหมออีหลีที่เพิ่นมีใจรักในการเล่นเครื่องดนตรีอีสานชื่อว่านายแพทย์ทรงพลยืนสุขหรือว่าหมอยีนที่เพิ่นชื่นชอบในการดีดพิณมาตั้งแต่น้อยโดยอาศัยการจดจำการเล่นพิณในวงกลองยาวตามหมู่บ้านแล้วนำมาฝึกฝนโดยตัวเจ้าของเองตั้งแต่อายุ 13 ปีและมีโอกาสได้ไปเรียนดีดพิณอย่างจริงจังกับอาจารย์อาคมทับถนนที่จังหวัดอุบลราชธานีจนมีความเชี่ยวชาญในการดีดพิณครับ
เริ่มแรกเลยนะครับก็คือผมตอนเป็นเด็กน้อยจากเรียนพิณแห้งมักพิณมักกีตาร์แต่ว่าฐานะทางบ้านก็ยากจนเด็กน้อยใช่นะครับบ่มีโอกาสครับได้มาเรียนก็คือตะกี้ก็โอ้ยเห็นเวลามีงานกฐินงานออกพรรษางานแห่เฮาก็ขี่จักรยานนำนะครับไปฟังแล้วก็เอามาเล่นเองครับซึ่งมันก็เล่นใช้เวลานานครับก็จะเล่นได้ครับสาเหตุที่มาเฮ็ดมาครับมันนี่ก็คือ คิดว่าเด็กน้อยในชุมชนเฮาบ้านเฮาบางคนเขาก็บ่มีโอกาสที่ได้ไปเรียนสิครับหรือว่ามันต้องเดินทางบางคนก็ต้องไปเรียนในเมืองอย่างนี้ครับเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องหยังสินำครับ
หมอยีนเพิ่นได้ใส่ความรู้ความสามารถที่มีสอนดีดพิณให้กับเด็กน้อยที่สนใจโดยใส่คลินิกของเจ้าของตั้งอยู่ในโตอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรพุ่นล่ะครับเปิดเป็นห้องเรียนดนตรีสอนดีดพิณนี่บ่คิดค่าใช้จ่ายใส่เวลาว่างหลังจากปิดคลินิกช่วงเวลา5 โมงเช้าฮอดเที่ยงสู่มื้อวันอาทิตย์เปิดใหม่ๆนี่ก็มีเด็กน้อยในละแวกใกล้เคียงสนใจมาสมัครเพียง2คนแต่หลังจากเปิดบ่โดนได้ประมาณเดือนหนึ่งมีเด็กน้อยเข้ามาเรียนอยู่ราวๆ10คนครับ
พอผมคิดว่าเด็กน้อยดนตรีมันก็สิดีมีประโยชน์กับเด็กน้อยนะครับเนาะจริงๆผมก็รีดไม่นะครับประมาณ5ข้อนะครับ หนึ่งคือผมคิดว่าดนตรีมันเฮ็ดให้เด็กน้อยนี่มีความคิดที่เป็นระบบได้สินะครับเพราะว่าเวลาเราฟังเพลงมาครับหรือว่าฟังดนตรีมันก็สิฟังเสียงแยกจังหวะแยกทำนองมันมาครับออกมานะครับแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นเพลงแสดงว่าการเล่นดนตรีเนี่ยคือมันเฮ็ดให้เด็กน้อยเขาได้มีความคิดแบบเป็นระบบแล้วก็สามารถถ่ายทอดเพลงออกมาอย่างแบบเป็นระเบียบได้นะครับอันที่สองคือผมว่าการเล่นดนตรีมันเฮ็ดให้เด็กน้อยมีสมาธิแล้วก็เฮ็ดอีหยังแล้วก็มีความจดจ่อตั้งใจนะครับเด็กน้อยเขาเล่นดนตรีนะครับเขาก็สิอยู่กับเครื่องดนตรีโฟกัสกับเสียงดนตรีกว่าสิเล่นได้ว่าเป็นเพลงนะครับก็ต้องใส่สมาธิครับข้อที่3คือดนตรีมันเฮ็ดให้เด็กน้อยมีความอดทนพอกว่าเขาสิเล่นได้แต่ละเพลงนี่ก็ต้องฝึกซ้อมอย่างหนักฝึกฝนนะครับต้องเรียนรู้ให้มันออกมาเป็นเพลงได้ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าถ้าเด็กน้อยเขาสามารถเล่นดนตรีได้ เขาก็สิมีความภาคภูมิใจในตัวเจ้าของแล้วก็ฮู้คุณค่าของความอดทนที่แบบฝึกเล่นมาสิครับแล้วก็ข้อที่4คือการเล่นดนตรีผมว่ามันก็เป็นการฝึกสมองพอเวลาเขาเล่นดนตรีมันสิใส่สมองทั้งซีกซ้ายซีกขวานี่ครับเชื่อมประสานกันเพื่อสิให้เล่นได้เนาะพอใหญ่ขึ้นมาเล็กน้อยมันก็สิมีความคิดสร้างสรรค์มีสมาธิมีหยังสิครับผมคิดว่าก็สิเป็นประโยชน์
เด็กน้อยที่เขามาเรียนส่วนใหญ่ก็มีอายุตั้งแต่7 ถึง 13 ปีมีพื้นฐานการเรียนดนตรีที่แตกต่างกันออกไปเอิ้นว่าเรียนเป็นเรียนบ่เป็นจังซี่ล่ะครับในอนาคตคุณหมอก็เลยบอกว่าต้องเพิ่มมือและเวลาสอนให้หลายขึ้นและจำเป็นต้องแยกกลุ่มในการสอนโดยในกลุ่มที่บ่มีพื้นฐานมาเลยสิต้องใช้วิธีการสอนแบบโตต่อโตเริ่มตั้งแต่การสอนจับปิกไปจนถึงการดีดจังใดให้พิณนี่มีเสียงม่วนที่สุดพุ่นล่ะครับสำหรับผู้ปกครองหรือเด็กน้อยที่สนใจ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่คลินิกหมอทรงพลตั้งอยู่ริมถนนอรุณประเสริฐในตัวอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรซึ่งเพิ่นเป็นคลินิกเวชกรรมที่เปิดรับรักษาคนไข้ทั่วไปทั้งเด็กน้อยและครับผู้ใหญ่เรียนได้ฟรีๆบ่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับและผู้ใดมาเรียนใหม่บ่จำเป็นต้องซื้อพิณมาเรียนเด้อครับเด้อเพราะว่าคุณหมอเพิ่นใจดีมีพิณให้ยืมฝึกหัดเรียนนำครับ
โอ
นี่เป็นที่ยืนยันว่าคนยโสหน้าตาดี
้สุดยอด <laughs>
<laughs> ขอบอกแค่นี้ละพ่อจบ
หมอยีนเนี่ยอ้ายเคยเห็นเพิ่นเฮ็ดไอ้ติ๊กต็อกติ๊กตักอยู่เคยเฮ็ดผ่านตาอยู่นะครับ
แม่นค่ะ
กะ ถ้าหมอแพทย์สิไปสอนเด็กน้อยนี่ ที่บ่เกี่ยวกับอาชีพหมอที่ไปสอนหยัง
สอนให้แนวกินได้บ่ล่ะโอ้หมอแพทย์ให้แนวกินแซ่บคักได้อ้าย
<laughs>
มันก็เป็น ทักษะ
บ่แม่นอ้ายบ่เคยกินว่ามันสิแซ่บมันสิเฮ็ดเป็นอีหลีบ่
เอาอีหยังล่ะเอาอ้ายสิกินหยังอ้ายว่ามา อ้ายว่ามาเลยเอา
บ่แม่นนับแค่ไข่เจียวหรืออิหยังมาๆนะ
เอ้ยมาเช็ดออมให้กินก็ได้
มันต้องเฮ็ดเป็นนะฮะ มาเลยมาเลย
เออ
อ่ะ เด็กๆเตรียมนะครับเตรียมเรียนทำอาหารกับคุณหมอประสวีนะฮะ สอนฟรีไป
เอาละ อ่ะไปบ้านนี้เฮา
เบื้องบนพระเวท
หมอแพทย์สิพาไปเที่ยวบุญผะเหวดอีสานเนาะเฮาก็ฮู้อยู่ว่าบุญผะเหวดเนี่ยผะเหวดเนี่ยหมายความว่าพระเวสสันดร
ครับ ครับ ภาษาบ้านเราเอิ้นพระเวท
ผะเหวดกับพระเวสสันดรเป็นงานประจำปีของคนอีสานต้องมี
ครับ ครับ
ขึ้นทุกปีแล้วก็เขาเอิ่นว่าบุญมหาชาติคันเอิ่นภาษาไทยเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจังไดค่ะ
ครับ ครับ
รอบนี้ทีมตุ้มโฮมเด้อสิพาสู่ผู้สู่คนเนี่ยไปวัดค่ะกัสสปะมะทุลม
ครับ
อยู่บ้านหนองกกตำบลบ้านทอนค่ะอำเภอทาบอจังหวัดหนองคาย เมื่อวันมาฆะที่ผ่านมาได้ไอตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วหมู่บ้านน้อยๆเนี่ย
ครับ
มีแต่พุทธศาสนิกชนเนี่ยเพิ่นมาร่วมกันที่นี่อยู่มาวัดยังพร้อมเพียงเลยค่ะนี่ก็เป็นแถวของชาวบ้านที่เขามาถ่าตักบาตรมึงติล่ะ
อืม อืม
ชาวต่างชาติก็มี
อืม ครับ
พระครูวัฒนปัญญาวุฒิเจ้าอาวาสวัดกัสสปะมัทุลมเพิ่นเว้าให้ทีมตุ้มโฮมฟังว่าที่ชาวบ้านเนี่ยมาวัดกันหลายป่านนี้เนี่ยค่ะนอกจากที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยที่มีวัดหลวงปู่ใหญ่พระประธานในโบสถ์เนี่ยที่สร้างโดยสร้างฝีมือและก็ปลุกเสกอย่างดีโดยพระอรหันต์เนี่ยมีพระมหากัสสปะเป็นประธานเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือหลายหลายค่ะผู้ใดได้กราบได้ไหว้ก็สิเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตขอพรก็สิสมความมุ่งมา่ปรารถนา
ครับ
ตามประเพณีทุกปีพอ มันก็ค่อยเจ้าตรงกันคือเดือนสามเพ็ง ก็ ให้ญาติโยมผู้มีความศรัทธาความ ศรัทธาในองค์หลวงปู่ใหญ่ก็มาเที่ยวงานทำบุญตามศรัทธาเนี่ยละโยม เพราะว่า เนี่ยหมู่ ในหมู่บ้านทุกกลุ่มเขามัน ก็มารวมกันอยู่นี่เบิดนะ ลูกหลานอยู่ทางใดไปทำงานทางใดเขาเจ้าก็มา กลับขึ้นมาเที่ยวงานประจำปีทุกปีคือ วัดบ้านหนองกกเฮา เพราะลูกหลาน มีความศรัทธาในองค์หลวงปู่ใหญ่ พระประธานในตำบล
ช่วงบ่ายชาวบ้านก็ร่วมกันตั้งขบวนแห่พระเวสเตละบันไอ
ครับ
จากตั้งแต่ชุมชนมาวัด โอ้ย บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ปัจจุบันนี่ประเพณีบุญผะเหวดของภาคอีสานเนี่ยเขาก็นิยมกันเฮ็ดคู่บ้านคู่หมู่ล่ะค่ะ
ครับ เป็นบุญประจำบ้านครับ
แม่เป็นบุญประจำบ้านแล้ว เป็นการความสร้างความสามัคคีให้คนในหมู่บ้านได้มาตุ่มมาโฮมกันคือเฮาว่ารายการเฮาเนี่ยล่ะเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นที่ค้ำจุนพระพุทธศาสนาอีกทางหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
ครับเห็นภาพจังซี่ก็ฮิตฮอดบ้านเพราะตอนน้อยๆอ้ายก็เป็นคนถือผ้าเนี่ยเป็นผ้ายาวๆเขาเรียกว่าเป็นพระเวสสันดรเป็นเรื่องเล่าพระเวสสันดร
เนาะ แม่นบ่ค่ะ อ๋อ
ที่เป็นภาพวาด
ค่ะ
แบบไทบ้านถือเมื่อกี้นี่
ไอ้จังซี่จังซี่
บ่แม่นแบบยาวๆที่
ยาวๆอ๋อ
ถือไปแล้วก็นี่เห็นบ่นี่แห่ไปแบบนี้
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
มีกันต่างๆมีชาติต่างๆ
หมอแพทย์ก็นึกว่าอ้ายเล่นพิณ อ้ายบ่ได้เล่นพิณแม่นบ่
บ่ได้น้อยยังบ่ได้เรียนเพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านนี่มีผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่นเก่งหลาย
อ๋อ
เฮาก็เป็นแค่
มือสมัครเล่น
เฮาเป็นแค่แต่มักเล่นครับ
<laughs> ค่ะ
ช่วงหน้าก็ยังมีเรื่องเล่าของประเพณีเทศกาล
ค่ะ
ที่น่าสนใจอยู่อีกหลายจังหวัดหมอแพทย์ครับ
ค่ะเอาก่อนที่เฮาสิไปเบิ่งเทศกาลต่างๆเนี่ยหมอแพทย์สิพาไปเบิ่งแนวม่วนก่อน
ครับ ครับ
ป๋าตะวันเนี่ยจากช่องป๋าตะวันเพิ่นซ้อนหมู่เนี่ยมาแปลความหมายว่ามันสิแปลเป็นจังไดเฮาไปเบิ่งพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนนท์ค่ะ
น้องนนท์ภาษาอีสานดีละเวิร์ก EP แรกของป๋าเนี่ยเสนอเข้ามาอย่าง
ปลาบ้อนค่ะ
ฮะ
ปลาบ้อน
ปลาบ้อน มันแปลว่าอย่างครับ
ปลากระโดดน้ำค่ะ
ปลากระฮะ
ปลากระโดดน้ำ
เราเจอตัวการแล้วครับเพื่อนๆหลังจากคลิปนั้น มันไวรัลแห้งอีกเทียหนึ่งเข้าแก่ข่าว ปลาบ้อนแปลว่าอย่าง
แปลว่าปลาขึ้นมาหายใจบนน้ำค่ะ
เออ อันนี้คือชัวร์
ใช่ค่ะชัวร์ชัวร์
แน่นอนว่าชัวร์
ค่ะเพราะหนูไปไล่อ่านคอมเมนต์มาแล้ว
อ้าวอีกรอบหนึ่งปลาบอนแปลว่า
ปลาขึ้นมาหายใจบนน้ำค่ะ
แตงประโยคอีกจักเทียด้วยเหรอแตงประโยคว่า
ฉันเห็นปลาบ้อน
ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของตุ้มโฮมนะครับ
ค่ะ
ยังมีเทศกาลมีงานประเภทนี้ เกิดขึ้นหลายช่วงนี้หมอแพทย์ที่ว่าแคบทุกมือเพราะฉะนั้นมื้อนี้ช่วงนี้เฮากับมีมาอีก
แม่น ค่ะหมอแพทย์สิพาไปจังหวัดหมอแพทย์เรียนได้ป่ะนี่
ครับ ครับ
สารคามค่ะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าอันนี้ดังนะมากๆภายในจังหวัดสารคามหลังจากที่เพิ่นเปิดให้นมัสการพระธาตุนาดูนปี 2568 พี่น้อง
ครับ
มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมสักการะท่องเที่ยวหลายหลายเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันค่ะว่าหลายปานใด บริเวณพุทธมณฑลอีสานพี่น้องพระธาตุนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามเนาะโอ้ก็ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยประชาชนที่เขามาร่วมพิธีเปิดงานนมัสการพระธาตุนาดูนประจำปี 2568 ยังคึกคักเลยเห็นปะ
ครับ
ปีนี้นี่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 8 ฮอดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี่เด้อพี่น้องก็คือตอนนี้ก็ยังทันนะคะ
ครับ
ภายในงานนี่มีขบวนแห่ประเพณี 12 เดือน แล้วก็มีการรำบวงสรวงถวายพระบรมธาตุนาดูนพร้อมเด้อค่ะ
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าในงานนี่มีนางรำตำบลต่างๆ ร่วมตั้ง 5,000 คนไอ้เบิ้ง
ครับ
เห็นบ่บักหลายหนึ่งนะคะ การสักการะและก็ขอพรพระธาตุนาดูนถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรืองของชาวอีสานบ่แม่นแต่สารคามเด้อไอ้
ครับ
วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวอีสานเนี่ยเฮาเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า
ครับ
ที่ได้รับการบูรณะเป็นอย่างดีอยู่พระธาตุแห่งนี้
อืม
แต่ว่าความพิเศษก็คือ
ครับ
ปีนี้ทางจังหวัดเพิ่นได้นำเทคโนโลยี AR หรือ Visual Art
ครับ
เข้ามาให้บริการนักท่องเที่ยวได้สแกน QR Code ผ่านโทรศัพท์พร้อม แล้วก็สิปรากฏภาพเคลื่อนไหวบนหน้าจอ ให้ได้อ่านประวัติ แล้วก็ข้อมูลต่างๆทางจอเลยแหมค่ะไอ้นับว่าเป็นจุดเด่นที่แปลกใหม่เนาะแล้วก็คาดว่า นักท่องเที่ยวสิหลายขึ้นหลายขึ้นคู่มือแล้วก็ในปีนี้ปีหน้าพร้อมค่ะ
กับพระธาตุนาดูนนี่ถือว่าเป็นพระธาตุที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ
ค่ะ
ผู้ใดไปแถวนั้นต้องแวะไป
ค่ะ
ภาพมุมสูงเมื่อสักครู่นี่พี่น้องสิเห็นนะครับใหญ่แล้วก็วงงาม
ค่ะ
นี่เป็นอำเภอเนี่ยบ่เป็นจังหวัดหมอแพทย์แต่ว่าใหญ่
แมนค่ะอำเภอนาดูนจังหวัดสารคาม
เนี่ยว่าใหญ่เป็นบางคนคิดบ่ถึงหรอกครับว่าระดับอำเภอที่มีโอ้
งามปานนี้ใหญ่ปานนี้
มีแผนผังของเมืองมีพระธาตุเป็นศูนย์กลางมีเห็นป่ะลักษณะแบบนี้มันงามป่านนี้นี่คือพระธาตุนาดูนอยู่สารคาม
ค่ะ งามมาก ค่ะ
ไปพี่น้องต้องไปนะครับถ้าไป
ยังทันยังทันนะคะพี่น้องไปค่ะ
ครับ จากสารคามเข้าไปพิษณุโลกครับมองหันมีงานเทศกาลโคมไฟหรือว่าเทศกาลง่วนเซี่ยวครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สวยงามบ่แพ้กันนะครับพิธีเปิด จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับมีประชาชนไปร่วมงานกัน จำนวนมากเลยครับนี่คือขบวนแห่ง่วนเซี่ยว
ค่ะ
มีทั้งเทพพระบุตรเทพธิดาขบวนแห่มังกรสวรรค์เชิดสิงโตและก็เองกอครับ
ค่ะ
อลังการมากๆครับ บนถนนสายหลักของเทศบาลนครพิษณุโลกครับ
ค่ะ
ประชาชนให้ความสนใจหลายครับเป็นการ บอกว่าถึงเทศกาลโคมไฟแล้วครับปีนี้จัดขึ้นภายใต้ชื่อว่าเทศกาลโคมไฟง่วนเซียวประจำปี
ค่ะ
2568 นะครับ
โอ้
นอกจากนี้ก็มีการแสดงลายล่ำการแสดงงิ้วเปลี่ยนหน้ากาก มีพลุเฉลิมฉลองงานเทศกาลนะครับมีการแสดงสิงโตการแสดงมังกรสวรรค์อยู่ศาลเจ้า บุญเท่ากงมา
อ่า
ศาลเจ้าพ่อเสือ
ค่ะ
และสวนสาธารณะในบาซ่าด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นงานเทศกาลที่สะท้อนถึงวัฒนธรรม อันสวยงามงดงามของจีนนะครับผ่านการประดับโคมไฟตามสถานที่ต่างๆทั้งเมืองพิษณุโลกเลยนะครับ
โอ้ค่ะ
เป็นการปิดท้ายการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีน
โอ
นะครับ
้
เทศกาลง่วนเซี่ยวนี่เป็นอีกหนึ่งประเพณีสำคัญในวัฒนธรรมจีน
ค่ะ
และการชาวจีนทั่วโลกครับ ร่วมทั้งชาวไทยเชื้อสายจีนครับหมอแพทย์ครับ
อืม ค่ะ พู้นน่ะ
ครับ
ยิ่งใหญ่อีหลี
ครับ
เอาละ นอกเฮาไปหลายพื้นที่แล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวงวดหน้าว่าซั่นช่วงหน้า
ครับ
<laughs> สงสัยเลขจะออก
ครับครับ
หมอแพทย์สิพาไปฟังสาระดีๆเกี่ยวกับการเตรียมการรับเทศกาลวันวาเลนไทน์มื้อแลงนี่ถุงยางมันใส่ได้ผลแบบใดใส่แบบใด อันใดคุ้มตั้งครรภ์ได้บ้างมาติดตามกันช่วงหน้า
ครับนอกจากนั้นนะครับมีหนังสือออนไลน์ที่เขาเกินไว้แล้วนะครับว่า
แมนแมนแมนค่ะ
กินเป็นไม่ป่วย
กินเป็นไม่ป่วย
มีเมนูหลากหลายที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพอย่างยิ่งเดี๋ยวกลับมาครับพี่น้องครับ
ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่3ของรายการตุ้มโฮมอยู่ดีมีแฮง
ครับมี2เรื่องเข้าเริ่มกันที่หนังสือออนไลน์เกี่ยวกับกินเป็นไม่ป่วยก่อนนะครับเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขเพิ่นนะครับ
กินเป็นไม่ป่วย ค่ะ
ไปเบิ้งครับเป็นหนังสือออนไลน์พี่น้องผู้ใดก็ตาม เข้าไปเบิ้งได้ครับนี่เป็นหน้าปกเวลาเขาคลิกเข้าไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ที่เอาบางส่วนมาบอกให้ฟังมือนี้ครับ
ค่ะ
นะครับ กินเป็นไม่ป่วยด้วยเมนูชูสุขภาพและสมุนไพรไทยถิ่นนะครับ
ค่ะ
เกิดจากเมนูชูสุขภาพรสหวานมันเข้มที่หมอแพทย์บอกดูๆนี่แหละนะครับตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัยเพิ่นนะครับหนังสือมีเมนูสุขภาพหลากหลายเรามีวิธีทำวิธีเฮ็ดอย่างละเอียดเลยครับผู้ใดเฮ็ดกับเขาบ่เก่งบ่เป็นอ่านเบิ่งเฮ็ดตามได้เลยเฮ็ดตามได้เลยครับ
ค่ะ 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 เฮ็ดเป็น <laughs> แบบละเอียดเลยค่ะ
นะครับ ที่สำคัญครับมีความรู้ข้อมูลตำรับพื้นบ้านสมุนไพร
ค่ะ
ใส่ป้องกันโรคต่างๆนำนะครับเรียกว่ามีเมนูบ่น้อยกว่า50เมนูที่น่าสนใจเช่นข้าวต้มหมูสับนะของง่ายๆบางคนเฮ็ดบ่เป็น
ค่ะ แม่
แต่มีประโยชน์นะครับไข่ยัดไส้
ค่ะ ไข่ยัดไส้
ซุปไก่ใส่มะเขือเทศสลัดโรลกุ้งปลาทู่ลุยสวนนะครับ
มีครูภาคว่าหันเถาะ
แยกที่สำคัญคือแยกที่ละภาคนำภาคกลางเช่นมีพวกพะแนงหมูต้มโคล้งห่อหมก
ค่ะ
ภาคเหนือก็มีพวกแกงแค่ไก่น้ำพริกนุ่มแกงห้างเล่ภาคใต้มีผัดสะตอใส่กะปิ
ค่ะ ค่ะ
ขัวกิ้งหมูข้าวยำภาคอีสานแน่นอนมีส้มตำสูตรต่างๆครับ
ตำบักหุ่ง ค่ะ
มีแกงอ่อมไก่น้ำพริกปลาร้าผักสด แล้วก็มีเมนูเครื่องดื่มน้ำเครื่องดื่มเมนูเครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม ค่ะ
นะครับ พี่น้องสนใจก็เปิดเข้าไปนะครับลิงก์อยู่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ครับ
หนังสือ
เปิดไปเราไม่อยู่ในโทรศัพท์เขาเลยโหลดไว้โทรศัพท์
โหลดได้แล้วก็เปิดเบิ้งบานนี้มื้อนี้สิกินหยัง
เขากด เปิดเบิ่งเลย
เฮ็ดเลยตามนั่นโอ
น่าสนใจเพราะเขาจะได้หูน้ำครับว่าอาหารแต่ละอย่างวัตถุดิบแต่ละอย่างมี
้ ประโยชน์อีหยัง
สรรพคุณประโยชน์ทางยาแบบไหนครับ
นั่นละเอาไปใส่มันจะได้หายป่วยแล้วพี่น้อง
ครับ ครับ
บาทนี่เฮาก็มาถึงเรื่องความรัก ก็คือมันมีแชร์ไอหมอแพทย์ไปเห็นในโซเชียลมาแชร์ว่ากินน้ำอันนั้นใส่อันนี้หมอแพทย์จือไปเลยดอกเอาอันนั้นมาผสมอันนี้กับโซดานั่นนี่แล้วบอกว่ากินสูตรนี้นะแล้วไม่ท้องว่าสั่นหมอแพทย์เป็นห่วงมากเลยย่านเยาวชนเข้าไปหากินแล้วไปมีเพศสัมพันธ์ในวันวาเลนไทน์เนี่ยแหละก็ไปตั้งท้องมาแบบบ่ตั้งใจแม่ไอ
โอ้ เป็นการส่งต่อผิดกัน
แมนเอาเป็นว่ามันบ่มีอีหยังที่ว่าแม่นยาคุมเด้อพี่น้องกินแล้วมันบ่ท้องเด้อพี่น้อง
ครับ บ่มี
บ่มี
อย่าไปเสื้อ
อย่าไปเชื่อ
อย่าไปเสื้อนะครับ
ถ้าสิคุมกำเนิดกินยาคุมกำเนิด
แล้วเท่านั้นเอง
ใส่ห่วงฝังเข็มยาฉีดก็ว่าไปค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน มีเพศสัมพันธ์ไปแล้วยังบ่ทันได้คุม
อ่า ครับ
ก็ต้องปรึกษาเภสัชกรหรือแพทย์เพื่อรับยาคุมฉุกเฉิน
อ่า
ยาคุมฉุกเฉินต้องรับภายใน72ชั่วโมงหลังมีเพศสัมพันธ์เนี่ยพี่น้องบ่เกิน5วัน
ครับ ครับ ครับ
โดยเม็ดแรกอะ เร็วที่สุดและเม็ดที่ 2ก็หลังจากเม็ดแรก12ชั่วโมงอันน้คือเป็น
อืม อืมี คุ้มได้แน่นอนเป็นวิทยาศาสตร์
การแน่นอนแต่บ่ 100% อ่ะ90ไปปลายๆแต่ว่า
อ่า
อันนี้คือหลักการทางวิทยาศาสตร์แต่ว่าไปกินน้ำอันนั้นปนอันนี้บ่ได้
ครับ บ่ได้ แล้วก็ใส่ถุงยางอนามัย
ถุงยางอนามัย
ซึ่งมันง่ายที่สุด
แมนแล้วก็ปลอดภัย
นะครับมันก็ ป้องกันโรคอะไรต่างๆได้
แมนค่ะพี่น้อง
นะครับมีข้อควรระวังบ่ครับเรื่องการใช้ถุงยางอนามัย
ขอ ถุงยางอนามัยหมอแพทย์ก็อยากจะให้มันมีมาตรฐานและสะอาดเนาะไอ้
อ่า
แล้วก็เพราะว่ามันอย่างถ้ามันเด็ดถุงยางมันรั่ว หรือว่ามันแตกปุ๊บมันก็คุมบ่ได้แล้ว
อ่า อ่ามันหมดอายุจังซี่เนาะ
ก็ต้องไป มันหมดอายุ
อ่า
มาตรฐานบ่ได้หรือว่าความสกปรกมันก็จะติดเชื้อต่างๆ
ครับ ครับ
หรือว่ามันหลุดค้างอยู่ในช่องคลอดจังสิอู้มันมีเขต
ครับ
จนว่าผู้หญิงติดเชื้อในกระแสเลือดก็ว่าไป้
โอ
เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลความสะอาดสุขอนามัย
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเด้อ บ่มีอีหยังป้องกันการท้องได้100%ได้อ้าย
ครับ
มีทางเดียว
คือบ่มีเพศสัมพันธ์กัน
ไม่มีเพศสัมพันธ์เท่านั้น
อันนี้ก็ไม่ท้องแน่นอน
แมนค่ะ ถุงยางก็ 98% อ้าย
ไอ้เรื่องนี้ก็แปลกนะหมอแพทย์ คือ บางคนเนี่ยอยากมีลูกสิตายเลยกับบ่มี
บ่มีไปเฮ็ดเบิดเป็นล้าน
ต้องไป กับบ่มีไอ้คนบ่อยากมีกับมีเร็ว
แม่นอยู่ค่ะ
มันก็แล้วแต่ความสมบูรณ์พันธุ์ของคนนะครับมันก็บ่คือกัน
แม่นค่ะ แม่น
นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง โดยเฉพาะเด็กน้อยเยาวชนหรืออย่างนี้ก็ต้องระวังนะครับหรือว่าผู้ใหญ่ก็ตามนะครับ
ค่ะ แม่น ค่ะ
ศึกษาก็จะคนที่ได้หูอยู่หรอกว่าเจ้าของในสุขภาพแบบไหน
แม่น ค่ะ
นะครับแต่ว่าอย่าไปฟังข้อมูลผิดๆเท่านั้นเอง
แม่นค่ะ
นะครับ
เห็นแชร์กันมาช่วงก่อนเนี่ยวาเลนไทน์เนี่ย
อัน ใดที่สงสัยก็
ถามหมอ
ถาม หมอถามอาจารย์ถามคุณครูเพิ่น
ค่ะ
นะครับเขามีข่าวฝาก
ค่ะ
มาอีกแล้วนะครับในช่วงวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักกับเป็นชวนพี่น้อง
ค่ะ
ซอยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยการบริจาคเลือดนะครับ
อา ค่ะ
ล่าสุดธนาคารเลือดของโรงพยาบาลศิริราชครับขอรับบริจาคเลือดหมู่โอและก็หมู่บี
ค่ะ
จะเป็นจำนวนมากนะครับสองหมู่นี่ขาดหลายครับหมู่อื่นก็ขาดด้วยกันละแต่ว่าสองอันมันหายากจักหน่อยนะครับ
อ๋อโอกับบีค่ะ
ไปเลยครับศูนย์รับบริจาคเลือดศิริราชอาคารนวมินทรบพิตร
อา
84 พรรษา
ค่ะ
อยู่ชั้น 3 ครับตั้งแต่ 8 โมงครึ่งฮอด 4 โมงแลง
ค่ะ
เปิดทุกมื้อบ่มีวันหยุดครับ
ไปเลย ไปพี่น้อง
ครับ
บ่มีขาเลือดจั่งใดก็อยากได้
ครับ
อะมื้ออื่นมื้อวันหยุด
ครับ
บ่ฮู้สิไปเที่ยวไสไปท้องฟ้าจำลองกรุงเทพก็ได้พี่น้องผู้ใดอยู่กรุงเทพเนาะ
<laughs> ครับ ครับ
สิไปพาไปดูดาวตอนกลางคืนตัวละค่ะเพราะว่ามันมีปรากฏการณ์พาเหรดดาวเคราะห์1ปีซึ่ง1ปีมีเพียงครั้งเดียวเด้ออ้าย
บ่ไปบ่เห็นเลยมือนี่
บ่ไปบ่เห็นเด้อนี่เด้อเจ้าสิได้เห็นดวงดาว6ดวงเรียงตัวกันบนท้องฟ้าแล้วก็มีกล้องดูดาวให้เพิ่งพร้อมนะคะ
ครับครับ ครับ
มื้อเดียวเท่านั้นพี่น้องวันเสาร์ที่15กุมภาพันธ์นี้เด้อตั้งแต่18นาฬิกาฮอด21นาฬิกาพี่น้อง
ครับ
ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพจ้า
เช่นเคยครับเรามาลากันด้วยคลิปจากผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ
มื้อนี้เป็นของคุณสังวานพาริน
ค่ะ
จากศรีสะเกษครับ
มาโซเล่นมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสาน มาเด้อมาตุ้มโฮม มาโซเล่นมาล้อมวง
แบกอีหยังอะนะ
แกถืออะไรไว้นั่นน่ะ
คุยกัน
ถืออีหยังยังว่านเห็นอยู่
หมู่เฮาชาวอีสาน
<laughs> เอาเป็นว่ามีความพยายาม
อ๋อหอมกระเทียมหอมกระเทียม
อ๋อหอมกระเทียม
โอ้
มีความพยายาม
ศรีสะเกษก็ มีชื่อเสียงด้านหอมกระเทียม
ค่ะ
อย่างที่บอกครับตอนนี้นี่บ่เป็นส่งคลิปมาซื่อๆทุกคนต้องมี
มี prop
ความคิดสร้างสรรค์นะครับ
แมนค่ะ
ผู้ใดอยากได้เสื้อแบบที่ผมใส่อยู่นี่ครับเสื้อตุ้มโฮม
ค่ะ
กระทรงเขามาครับพี่น้อง
ส่งเข้ามาทางช่องทางของเพจตุ้มโฮมนะพี่น้องเด้อ
ได้ออกได้คัดเลือกออกรายการเอาที่ส่งแม่ถึงบ้านนะครับเด้อ
ค่ะ ค่ะมื้อนี้เวลาของเฮาสองคนกับเบิร์ดไปแล้วค่ะพบกับเฮาสองคนในไม้มือหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน